สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Crypto Pi แล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งฟังคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวกระเป๋า Zipmex นะครับ ว่าทำไมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยถึงควรมีกระเป๋านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่ชอบของฟรีสาย VI DCA ถือยาว แล้วก็นักขุดนะครับที่ถือเหรียญรอวันขาย เรามาดูกันเลยดีกว่า ไปที่มุมซ้ายล่างนะครับ มาที่แนะนำเพื่อนครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดแนะนำเพื่อนของผมครับ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยที่จะสมัครนะครับ เอาโค้ดนี้ไปใส่นะครับ หรือว่าเอาลิงก์ของผมเนี่ยไปใช้ในการสมัครนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเนี่ยเอาไป สมัครแล้ว แล้วก็ล็อกเหรียญนะครับ คือซื้อเหรียญ Zipmex มาแล้วไปล็อกนะครับ 250 เหรียญ คุณและผมจะได้รับฟรีทันที 2.5 เหรียญนะครับ หรือถ้าเกิดล็อกด้วย Zipmex 5,000 Zipmex นะครับ ก็ได้รับฟรีทันที 25 Zipmex นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณสมัครแล้ว แล้วก็ สามารถเอาโค้ดนี้ไปให้เพื่อนสมัครต่อ แล้วก็เมื่อเพื่อนล็อกเหรียญเนี่ยก็จะได้รับเหมือนกับที่ผมได้รับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะใช้โค้ดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโค้ดเนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมใช้เลย เรามาดูอย่างที่ 2 กันดีกว่าครับ มาที่กระเป๋ารูปกระเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็มาที่สรุป มาที่รับโบนัสครับ แล้วก็มาที่ซิปล็อก อันนี้นะครับเป็นสิทธิพิเศษอย่างที่ 2 ครับ ถ้าเราล็อกเหรียญเนี่ยเราก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับ 14% นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ 45 วัน โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถถอนออกมาได้นะครับ แต่เราเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ยทุกวันนะครับ ตอนประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษอย่างที่ 2 นะครับ ซึ่งดีมากๆเลย เรามาดูอย่างที่ 3 กันดีกว่าครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับเหรียญ ที่จะเปิดเทรดในกระดานนะครับ ก็คือเหรียญใหม่ที่จะเข้ามาเทรดได้เนี่ย เขาก็จะแจกให้เราฟรีๆนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆ Binance Launchpad นะครับ ก็คือคนที่ถือเหรียญของค่ายต่างๆนั้น เราก็เอาไป stake แล้วก็เราก็จะได้เหรียญใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูสิทธิพิเศษอย่างที่ 3 กันนะครับ อย่างที่ 4 แล้วเนาะ อย่างที่ 4 แล้ว ก็คืออันนี้นะครับ รับโบนัสทุกวันเนี่ย ตรงที่เขาเขียนว่ารับโบนัสทุกวันให้เราเปิดสีเขียวไว้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเนี่ยเราถือเหรียญตามที่เขาบอกนี้นะครับ Bitcoin Litecoin Ethereum USDT USDC Gold Zipmex นะครับ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับ ตามที่เราถือไว้เลย ซึ่งดีมากๆ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะคนชอบของฟรีสาย VI DCA ถือยาวนะครับ แล้วก็นักขุดนะครับ คือเราไม่ต้องเทรดเลย แต่เราก็สามารถมีรายได้จากการที่เรา เอามาถือไว้เฉยๆ อันนี้สามารถถอนได้ทุกเมื่อเลยครับ ก็คือถือไว้เฉยๆ แล้วก็จะเอาออกมาเมื่อไหร่ก็เอาออกมาได้เลย ขายได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ โอเค เรามาดูอันต่อไปดีกว่าครับ อันต่อไปนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับของ Zipmex นะครับ ที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ จะมีมันอยู่ตลอด เรามาดูกัน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของโพสต์นี้ไว้ให้นะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยซื้อ Zipmex นะครับในระหว่างวันที่ 29 พฤษภาถึง 30 มิถุนาเนี่ยเราก็ได้รับส่วนแบ่งนะครับของ USDT ก็คือแค่เราซื้อ Zipmex เนี่ยเราก็ได้รับ USDT เพิ่มนะครับ ก็คือพอซื้อไว้ในช่วงนี้ใช่ไหมครับเราก็ถือให้ถึงวันที่ 30 มิถุนาเนี่ยก็ได้รับ USDT ฟรีไปเลยนะครับ ก็เป็นการแจกของฟรีแล้วนะครับ เป็นกระเป๋าที่แจกของฟรีเยอะที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ เราก็ไปดูกิจกรรมต่อไปดีกว่า ไปดูที่ Zip Update นะครับ อันนี้ผมก็จะทิ้งโพสต์ไว้ข้างล่างเหมือนกัน ก็คือตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ คือแค่เพื่อนเราเนี่ยเทรดถึง 2,000 บาท ก็คือเอาโค้ดของเราไปสมัครใช่ไหมครับ เราก็เทรดถึง 2,000 บาท เราก็เนี่ยจะได้รับฟรีนะครับ ชวน 2-9 คนเนี่ยได้รับ 300 บาท ชวน 1,000 ถึง 100 คนนะครับ ก็ได้รับ 20,000 บาทนะครับ ก็เป็น กระเป๋าที่แจกของเยอะจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมที่จะไปสมัครกัน ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่ได้ที่จะ สมัครเอามาไว้เทรดอะไรนะครับ แต่ว่าสมัครไปแล้วก็ถ้าเกิดจะถือยาวเหรียญไหนที่มีในนี้เนี่ย ผมก็เลือกที่จะมาฝากไว้ในนี้ครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะได้รับดอกเบี้ยสูงกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำครับ ได้รับการ รับรองจากกลต.ด้วย เพราะฉะนั้น เป็นกระเป๋าที่ดีมากๆกระเป๋าหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยควรสมัครไว้ติดกระเป๋าถึงไม่ได้เทรดก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็เอาโค้ดผู้แนะนำเนี่ยเอาไปแนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ได้เทรดอะไรเลยครับ หรือแค่ถือเหรียญไว้ โดยที่ไม่ได้เทรดก็สามารถมีค่าขนมรายวันได้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ฝาก กระเป๋า Zipmex นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ